ทำให้การเงินของคุณนะมีความมั่นคงมากขึ้น มีเรื่องของรายได้นะครับเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ มีในเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆ ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีในเรื่องของการเงินนั้นค่อนข้างเติบโต มีแนวโน้มทิศทางที่ดี สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีกรกฎในช่วงของเดือนกันยายน 2564 นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับ เรามาดูอิทธิพลของการย้ายดวงดาวกันก่อนนะครับ จะเป็นแผนผังในเรื่องการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนกันยา 64 จะมีดาวเกต ดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ ดาวพฤหัสบดี มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ ชาวกรกฎลัคนากรกฎจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวจันทร์ แต่ในช่วงของเดือนนี้จะมีดาวเกตสุริยาตคือดาวเลข 9 ได้โคจรมาทับกับชาวกรกฎนะครับ ในช่วงประมาณวันที่ 3 กันยายน ก็คือเกือบทั้งเดือนเลยทีเดียว ดาวเกตสุริยาตเมื่อมาทับในราศีจันทร์นะครับ ก็เป็นลัคนาของคุณจะเกิดในเรื่องของความวุ่นวาย ในเรื่องของการกระสับกระสน กับในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ความนึกคิดของตัวคุณเอง ดาวเกตสุริยาตเนี่ยนะครับ เป็นดาวแห่งเขาเรียกว่าดาวทิพย์ของโหราศาสตร์ไทย เมื่อโคจรทับลัคนาจะเกิดในเรื่องของอารมณ์ความ เหมือนกับเขาเรียกว่ามีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว และยิ่งอยู่ในเรือนของดาวจันทร์ก็คือดาวที่เป็นลัคนากรกฎเนี่ยอาจจะทำให้ความเซนซิทีฟสูงมากๆเลยนะครับทำให้ตัวคุณเองมีอารมณ์ความรู้สึกอ่อนไหว มีในเรื่องของความนอยเยอะนะครับ แล้วก็ความคิดเยอะมากนิดนึง หรือลักษณะของความวิตกความกังวลต่างๆ แต่ดาวเกตสุริยาตเนี่ยเมื่อทับลัคนาของราศีใดจะทำให้เกิดความเข้มแข็งตรงที่ว่า ดาวเกตคือดาวทิพย์ใช่ไหมครับ เมื่อโคจรทับลัคนาจะทำให้มีในเรื่องของการคุ้มครองนะครับ ในเรื่องของการแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ อะไรประมาณนี้ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วดาวเกตสุริยาตเนี้ยมีการโคจรอยู่ในราศีกรกฎเล็งไปที่ราศีมังกรเห็นไหมครับ เล็งกับดาวเสาร์ด้วย ดาวเสาร์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปัตตนิ นั่นหมายความว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎอาจจะต้องระมัดระวังกับการมีปัญหาหรือความหงุดหงิดใจความเหมือนกับความเซนซิทีฟกับเพศตรงข้ามอะไรประมาณนี้นะ บางทีเราอาจจะต้องอยู่ในพื้นที่ความคิดของตัวเองนะครับ อยู่นิ่งๆเงียบๆนิดหนึ่ง เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะครับ แล้วก็มีความจุกจิกกวนใจ กับในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามด้วยทำให้ตัวตนของตัวคุณเองอาจจะมีปัญหากับคนตรงข้ามได้นะครับเพราะเราอาจจะมีความลึกซึ้งมีความคิดเยอะคิดมากคิดเยอะไปกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของความจุกจิกกวนใจแบบนี้เป็นต้นก็ทำให้ชาวกรกฏลัคนากรกฏอาจจะมีแนวโน้มทิศทางแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการฝันแม่นนะครับมีลางสังหรณ์มีจิตสัมผัสบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ทำให้ตัวคุณเองนั้นคิดมากนะครับแล้วก็วิตกกังวลด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวกรกฎกันบ้าง อิทธิพลการเงินของคุณก็คือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งได้โคจรเป็นเกษตรอยู่ในราศีสิงห์ทำให้การเงินของตัวคุณมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งมากขึ้นมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น 1-17 กันยายน ดาวอาทิตย์คือดาวการเงินนั้นโคจรเป็นเกษตรนะครับทำให้การเงินของคุณนะมีความมั่นคงมากขึ้นมีเรื่องของรายได้นะครับเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมีในเรื่องของการแสวงหาผลประโยชน์ต่างๆประสบความสำเร็จแล้วก็มีในเรื่องของการเงินนั้นค่อนข้างเติบโตมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ในเรื่องของการเงินเป็นกอบเป็นกำนะครับแต่ดาวอาทิตย์เนี่ยร่วมกลุ่มกับดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูดาวอังคารมาจากเรือนปุตตะด้วยแปลว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกันนะครับกับในเรื่องของการให้คนอื่นยืมเงินก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแล้วก็มีปัญหาภายหลังเข้ามาหรืออาจจะมีปัญหากับบุตรบริวารที่อาจจะใช้เงินเปลืองเกินไปทำให้เราต้องหาเงินมาแล้วก็ต้องช่วยเหลือเขากับบุตรบริวารอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการมี ปัญหากับในเรื่องของการลงทุนบ้างนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับเพราะว่าการเงินของคุณยังเฟื่องฟูอยู่แต่คุณก็ต้องบริหารจัดการแล้วก็ระมัดระวังกับการให้คนอื่นยืมเงินนะครับหรืออาจจะมีต้องการแบกรับภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายกับบุตรบริวารมากเกินไปนะรายได้เยอะแต่รายจ่ายก็เข้ามาแบบนี้เป็นต้นทำให้ชาวกรกฎลัคนากรกฎอาจจะมีปัญหาความคิดแล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจกับในเรื่องของการเงินที่มีปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นได้แต่ดาวอังคารเนี่ยนะครับในวันที่ 6 กันยาเนี่ยดาวอังคารก็คือจะย้ายออกไปที่ราศีกันทำให้การเงินของคุณนั้นค่อยๆดีขึ้นในช่วงจังหวะหนึ่งแล้วดาวอาทิตย์ก็ย้ายในวันที่ 17 ตามดาวอังคารไปอยู่ที่ราศีกันอยู่ในเรือนสหัชชะด้วยดังนั้นเนี่ยการเงินจะไปอยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าการแสวงหารายได้ค่อนข้างดีนะครับมีการต่อยอดมีการพัฒนาที่ดีมีในเรื่องของการชักจูงกับการหารายได้เพิ่มเติมแต่ต้องระมัดระวังเนื่องจากดาวอังคารก็อยู่แล้วนะครับมันหมายถึงว่าคุณอาจจะมีปัญหากับในเรื่องของการให้คนอื่นยืมเงินตอนแรกต้องไปแบกรับภาระค่าใช้จ่ายกับบุตรบริวารความอยากความต้องการพอในช่วงของประมาณ กลางเดือนไปแล้วก็จะมีปัญหากับการมีปากมีเสียงกันนะครับกับในเรื่องของการเงินกับญาติพี่น้องนะครับกับในเรื่องของเพื่อนพ้องของเราดังนั้นเนี่ยในเดือนกันยายนทั้งเดือนไม่ควรให้เพื่อนพี่น้องยืมเงินนะครับไม่งั้นเราจะมีปัญหาหรือว่ามีความไม่เข้าใจกันมีความกินแหนงแคลงใจกันกับในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นดังนั้นเพื่อการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็อย่าให้เพื่อนยืมเงินนะครับหรืออย่าให้ญาติพี่น้องยืมเงินก็โอเคเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่ให้ยืมไปแล้วก็ต้องทำใจนิดนึงว่าอาจจะต้องมีปัญหาเกิดขึ้นได้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเคลียร์นะครับและทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนั่นเอง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานสำหรับชาวกรกฎกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวกรกฎลัคนากรกฎคือดาวอังคารก็คือดาว อังคารไปอยู่ในเรือนราศีสิงห์ในช่วงแรกนะครับเป็นตำแหน่งยงยศด้วยทำให้ดาวการงานของตัวคุณนั้นมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงตำแหน่งการได้รับความนิยมชมชอบมีในเรื่องของการเติบโตการพัฒนากับในเรื่องของศักยภาพของตัวเราเองมีออร่ามากขึ้นนะครับมีคนคอยช่วยเหลือ support มากขึ้นมีโอกาสได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งมียศถาบรรดาศักดิ์มากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของการงานนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่บางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ได้โดยง่ายเพราะดาวอาทิตย์นะครับโคจรเป็นเกษตรร่วมกลุ่มด้วยหมายถึงเราอาจจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันต้องใช้ในเรื่องของการพยายาม อดทนนะครับการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นนะแล้วก็อาจจะมีปัญหากับในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างต้องจัดการต้องบริหารสักนิดหนึ่งแต่ตำแหน่งชื่อเสียงมันได้อยู่แล้วนะครับแต่มันจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานมีปัญหากับบุคคลอื่นๆอาจจะเกิดการแตกหักกันกับคนในองค์กรเกิดขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะหลังวันที่6กันยายนเป็นต้นไปเนี่ย ดาวอังคารและดาวอาทิตย์จะกุมกันอีกครั้งหนึ่งในเรือนสหัชชะทำให้การงานของคุณนะมีในเรื่องของการเดินทางบ่อยมากขึ้นอันนี้จะเป็นวิธีแก้สำหรับใครที่ทำงาน ประจำก็ดีหรือทำงานที่ต้องเดินทางเนี่ยจะดีมากขึ้นเพราะว่าเราจะไม่ต้องอยู่ออฟฟิศไม่ต้องอยู่ในเรื่องของที่ทำงานแล้วก็มีปากเสียงกับคนอื่นเราอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยมากขึ้นแต่การเดินทางก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะอาจจะเกิดในเรื่องของการมีปัญหานะครับกับในเรื่องของรถได้เช่นกันนะครับการเดินทางอาจจะมีปัญหาติดขัดสะดุดหรือมีอุบัติเหตุต่างๆเพราะอาทิตย์กลางคารเนี่ยเป็นในเรื่องของการมีปัญหากับในเรื่องของการสัญจรอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎลัคนากรกฎควรจะต้องมีสติในการดำเนินชีวิตแล้วก็การขับรถยวดยานพาหนะนิดหนึ่งนะครับเนาะแต่โดยภาพรวมแล้วถ้าเราเดินทางก็จะดีในเรื่องของการที่ไม่ต้องปะทะคารมกับบุคคลอื่นกับคนในครอบครัวหรือมี การปะทะคารมกับคนในองค์กรนะครับมันก็จะทำให้ตรงนี้ผ่อนคลายไปได้เนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ออฟฟิศนิ่งๆเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะเราอาจจะมีปัญหาหรือบางทีเราอยู่เฉยๆก็มีคนมาหาเรื่องเราเกิดขึ้นได้นะครับก็พยายามนิ่งๆเงียบๆแล้วกันเนาะเพื่อให้ลดแรงปะทะต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกรกฎกันบ้างอิทธิพลความรักของคุณนะครับก็คือราศีมังกรครองด้วยดาวเสาร์เลข7นะครับเป็นเกษตรเล็งลัคนาอยู่ ดาวเสาร์เล็งลัคนาเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียพูดหลายรอบแล้วเนาะเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่2ปีครึ่งก็เลยทำให้เราต้องพูดบ่อยๆซ้ำๆกับในเรื่องของการที่มี ทัศนคติมีความคิดต่างๆกับคู่ครองคนรักอาจจะมีความกดดันมีความเครียดมีความซีเรียสบ้างแต่ดาวเสาร์นั้นเป็นเกษตรบดีหมายถึงในเรื่องของความมั่นคงกับคู่ครองคนรักนั่นเองนั่นหมายความว่าชาวกรกฎลัคนากรกฎจะมีในเรื่องของการมีคู่ครองคนรักที่มีโอกาสแนวโน้มประสบความสำเร็จมากขึ้นแต่มันก็อาจจะมาพร้อมกับความกดดันนะแล้วดาวพฤหัสบดีกำลังจะโคจรย้ายลงมาที่ราศีมังกรในช่วงประมาณวันที่ 28 กันยายน ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่เป็นความคิดที่มีความต่างขั้วกันดังนั้นเนี่ยควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและก็ความคิดทัศนคติต่างๆเราไม่ควรจะเอาความคิดหรือทัศนคติของเราเนี่ยไปใส่กับคู่เพราะไม่งั้นเราอาจจะเกิดปัญหาเกิดในเรื่องของความ กินแหนงแคลงใจกันมีปัญหาที่ไม่ลงรอยกันอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการมี เขาเรียกว่าขัดแย้งกันแล้วอาจจะทำให้มีในเรื่องของการระหองระแหงใจกันบางคนก็อาจจะมีแนวโน้มของการเลิกลากันเกิดขึ้นแต่บางคนไม่เลิกก็อาจจะเป็นในลักษณะของการมีปัญหากับความคิดทัศนคติจึงทำให้เกิดความระหองระแหงใจเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยชาวกรกฎควรจะต้องอยู่นิ่งๆเงียบๆสักพักหนึ่งแต่โดยภาพรวมแล้วคุณมีโอกาสที่จะมีการเติบโตมีการพัฒนามีการต่อยอดโดยภาพรวมนะครับแต่โดยระยะสั้นเนี่ยต้องระมัดระวังแต่โดยภาพรวมในภาพกว้างในระยะยาวเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเติบโตกับความรักความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปการเรียนรู้การปรับความเข้าใจกันแล้วคุณจะมีแนวโน้มของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงกับคู่ครองคนรักที่จะอยู่ด้วยกันมากขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงกับคู่ครองคนรักมากขึ้นให้การเหมือนกับเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะครับเราอาจจะมีความเครียดมีความซีเรียสมีความจุกจิกใจก็จริงแต่เราควรอยู่นิ่งๆแล้วก็ไม่ไปอะไรมากมายกับเขาแล้วเราก็จะมีความรักความสุขความหวังที่เติบโตแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นนะครับอะไรแบบนี้เนาะเราไม่ควรที่จะไปพูดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเราควรจะค่อยเป็นค่อยไปปัญหาอุปสรรคอาจจะเกิดขึ้นกับคำพูดเราเกิดขึ้นได้เพราะดาวอังคารจะกุมกันกับดาวพุธในช่วงประมาณปลายเดือนนะครับระมัดระวังในเรื่องของคำพูดวาจาของเรานิดหนึ่ง โดยภาพรวมแล้วยังถือว่ามีแนวโน้มทิศทางที่ดีถ้าเราไม่ไปจัดเต็มใส่เต็มหรือจุกจิกเขามากเกินไปก็มีแนวโน้มทิศทางของความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโตพัฒนาและเกิดความมั่นคงสถาพรมากขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ที่เติบโตในระยะยาวนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ